สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Milin Channel นะคะ วันนี้ปูนาจะพามาทำลายหินอ่อนกันค่ะ ขั้นตอนแรกปูนาใช้สีขาวนมนะคะ ในการรองพื้นค่ะ นี่สีขาวนมปูนาใช้ยี่ห้อมิลานนะคะ ตัวนี้ค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ ปูนาใช้ก็คือ เป็นการรองพื้นค่ะ เป็นการรองพื้นเป็นสีขาวนะคะ เสร็จแล้วเราอบ 60 วินาทีได้เลยค่ะ อบเสร็จแล้วนะคะ ปูนาก็จะมาเพ้นนะคะ เพ้นเป็น เอาสีขาวเพ้นนะคะ อันนี้ตามใจเราเลยค่ะว่าจะอยากได้เยอะอยากได้น้อยค่ะ อันนี้ปูนาใช้แค่3เส้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วปูนาใช้เบสนะคะในการกระจายสีค่ะ เพราะว่าปูนาไม่มีสีฟุ้งนะคะ เราก็ สามารถ ใช้เบสนะคะอาจจะไม่ได้สวยเท่าไหร่นะคะ ใช้เบสแต่ว่าเราสามารถใช้ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อบ 60 วินาทีได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ปูนาจะใช้สีโอวัลตินค่ะ เป็นสีออกน้ำตาลโอวัลตินนะคะ นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะในการใช้ทำเป็นลายหินอ่อนนะคะ นี่ค่ะแล้วแต่เราจะวาดนะคะ ก็ตามจินตนาการนะคะ แต่ว่าปูนาอาจจะวาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ อันนี้ประมาณคล้ายๆตัว S ค่ะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ หัดเพ้นนะคะ หัดเพ้นลาย อันนี้ปูนาใช้เบสค่ะ เบสในการกระจายนะคะ ประมาณนี้ค่ะ การเพ้นไม่มีลายตายตัวนะคะ สี ลายหินอ่อนนี้เป็นลายที่ทำง่ายๆนะคะทำได้ค่ะ มือใหม่ก็ทำได้ค่ะ ปูนาก็เป็นช่างมือใหม่เหมือนกัน ก็หัดลองหัดเพ้นค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วอบ 60 วินาทีได้เลยค่ะ อบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปปูนาจะใส่ ผงทองคำนะคะ นี่ค่ะ กระจายกระจายได้เลยค่ะ การใส่ผงทองคำจะให้ ลายเล็บของเราดูไฮโซขึ้นมานะคะ ดูสวยหรูไฮโซค่ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปปูนาจะฝัง เปลือกหอยนะคะ ตัวนี้ก็จะใส่ hard gel ค่ะ ปูนาก็จะใส่ hard gel ทาก่อนนะคะ พอเราทาเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถเลือกเปลือกหอยตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ วางในจุดไหนก็ได้นะคะ ตามใจเราเลยค่ะ ใส่ไม่เยอะนะคะ ใส่ประมาณ 2-3 ชิ้นค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เราวางตามใจเราชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อบ 60 วินาทีได้เลยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ปูนาก็จะใช้ hard gel ในการทาอีกรอบนะคะ เพราะว่าเปลือกหอยมีความแข็งค่ะ แล้วก็ทา hard gel ลงอีกรอบค่ะ top อีกหนึ่งชั้นหนึ่ง อบ 60 วินาทีได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือเสร็จแล้วค่ะ อบ 60 วินาที ขั้นตอนต่อไปนะคะ ปูนาก็จะใช้ top กระจกนะคะ ในการ ทาอีกรอบหนึ่งค่ะ ทา top นี่ก็คือเป็น ทาเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือเสร็จงานแล้วค่ะ อบ 60 วินาทีได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือผลงานที่ทำเสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปปูนาก็จะ ใช้ สีช็อกโกแลตเหมือนเดิมนะคะ ในการ ทาอีก เล็บหนึ่งนะคะ อันนี้เราใช้ในการ เวลาเราทาเราปิดหน้าเล็บทุกครั้งด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อบ 60 วินาทีได้เลยนะคะ อันนี้เราเริ่มทาเป็นรอบที่2ได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือทารอบ2นะคะ อบ 60 วินาทีเหมือนเดิมได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ อบเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะติดอะไรนะคะ ติดอะไหล่สีทองค่ะ ติดอะไหล่สีทองตัวนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ ขอโทษเพื่อนด้วยนะคะ พอดีเสียงดังไปนิดนึงค่ะ อันนี้นะคะ ปูนาใช้ hard gel ในการติดอะไหล่นะคะ ตัวนี้ค่ะติดเข้าไปเลยค่ะจัดเรียงให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะสวยงามมากๆเลยนะคะลองไปทำตามกันได้